อยู่ในรถยูถ่ายแนวนอนหรือแนวตั้ง
สวัสดีครับ FC ผู้ติดตามช่องอบอุ่น Bird Farm ทุกท่านนะครับ วันนี้เราเอาหมูมาใส่แล้วนะครับ เป็นลูกหมูป่า อาจจะดูแล้วน่าจะไม่ใช่ป่าร้อยนะครับ อาจจะเป็นเลือดผสม เพราะว่าเท้าเขาออกขาวๆแล้วก็บริเวณหู มีขาวนิดหน่อย ตอนนี้เอามาหนึ่งตัวนะครับ ทดลองเลี้ยงไว้ก่อน เขาก็อาจจะกำลังกินหญ้ากินอะไรปรับสภาพนะครับ ตอนนี้ให้น้ำให้อาหารไปแล้ว อันนี้ได้มา ราคา500 บาทนะครับ ราคา พ่อแบ่งปันมาให้ ตามจริงก็ไม่ได้แล้วครับ ราคานี้ แล้วก็ราคาซื้อขายจริงๆในตลาด ก็สวยทีเดียวครับ อันนี้ ถ่ายพยาธิถ่ายอะไรมาเรียบร้อยนะครับ จากฟาร์มเดิม ฉีดไอ้ธาตุเหล็กเรียบร้อยแล้ว เขากำลังดูดคุ้ยเขี่ยนะครับ กำลังสำรวจคอกใหม่ จะหากินพวกหัวหญ้าหัวอะไรที่อยู่ในคอกนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าอีกไม่เกิน 3-4 วันครับ น่าจะหมด ต้นหญ้าอะไรแถวนี้ อันนี้ฟาร์มอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผม ส่วนหมูตัวนี้ไปเอามาจากอำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกล เพิ่งเอามาถึงครับสดๆร้อนๆ ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ